โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมจะมาเล่นไอเกม Among Us ส้นตีนเนี่ย ผมเห็นว่าคนอื่นเขาเล่นกันเยอะนะ ผมก็เลยอยากจะลองเล่นมานะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของพี่เลยนะที่พี่เล่นเกมนี้นะครับผมก็ผมมากับพี่ผมนะผม ซึ่งผมจะให้พี่ผมเป็นคนสอนเล่นทุกอย่างเลยนะ อ่ะพี่เอามาไงต่อ
ไอ้เหี้ยคนเข้าเต็ม
ไปนะ เราตั้งชื่อช่องเราครับ
กดออนไลน์
ครับผมแล้วไงต่อครับ
มันจะมีข้างล่างสุดเขียนว่าโค้ด
โอเคครับแล้วไงต่อ
ใส่โค้ดตามนี้นะ NRPS
ไปนะครับ
W
แป๊บนึงครับ N R P S แล้วก็
S W Q
W Q ไอ Q หรือ K วะไอ Q นะครับแล้วไงต่อ
แล้วมันจะมีไอ้ลูกศรอะกดลูกศร
กดแล้วครับ
ชื่ออะไร
ผมชื่อไอกอริลล่าครับ GOR เกมนี้เล่นยังไงเหรอครับพี่ผมไม่เคยเล่นเลยครับ
ทำภารกิจให้เสร็จแค่นั้น
อ๋อ
แล้วก็หาฆาตกร อยู่ไหนที่สีแดงอ่ะเนี่ย
สีแดงไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้หน้ากากอีกาโง่ๆเนี่ยนะ
เออ กดตรงแมปอ่ะขวาบนอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วครับ
แล้วก็มันจะมีลูกศรมันจะมี quest อยู่ให้ไปทำให้หมด
อ๋อไอ้รูปตัวไอใช่ไหมครับ
อืม ไปทำให้หมดซะ ตอนแหล
โอเคครับได้ละอันเสร็จแล้วอันหนึ่งครับ
ทำให้หมดอ่ะแค่นี้แหละ
อ๋อโอเคครับ พี่เคยเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอเคตรงนี้ซ่อม
คิดว่า พี่เป็นไหม
อะ
คิดว่าพี่เป็นไหม
ไม่อะ ง่ายกว่าที่คิดนะผมเกมนี้ เดินเดิน
ต้องระวังฆาตกร ไปกด
โอเคนะครับอันนี้คืออะไรครับผมอธิบายหน่อย
เออ เป็นการรู้ว่าใครเป็นฆาตกร
อ๋อคือเวลาหมดก็ต้องโหวตใช่ไหม
แม่จะสมมติกด report ด้วย
อ๋อ
บอดี้เด
ใครครับผมโอเค
สกิป ล่างซ้ายสกิป
ปวดจะมั่วแล้วจังหวะนี้
ไอ้
สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะ
เหี้ยคนไทยนี่หว่า
ลองบอกมานะเดี๋ยวผมอาจจะ stream เล่นให้ได้นะครับ แล้วก็เข้าตามห้องมาแล้วกันนะ ใครที่อยากเล่นก็ลองดูลองพิมพ์ว่าอยากเล่นนะผมอาจจะ stream ให้ดูนะครับ stream แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามานะ โอเคอันนี้ไม่ใช่ Discord ส่วนตัวนะผมเป็น Discord อันนี้ทำเหมือนเดิมเลยป่ะครับคุณ
สีชมพูสีฟ้ามัน สีฟ้าไปกิน
ซ่อมตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ
ได้ เสร็จกลาง
ง่ายเดียวครับวันนี้ easy โอเคครับไปต่อเลย
เออ
ใคร คืออะไรวะ คืออะไรครับ
เดี๋ยว สีม่วงเยอะ yellow สีเหลืองเหรอ
อ๋อคือหมดเวลาแล้วจะให้โหวตใช่ไหมครับ
ใช่เวลาคน
อ๋อคือถ้าเวลาหมดก็คือจะโหวตใช่ไหมครับคุณ เขาบอกสีเหลืองก็สีเหลืองไปแล้วกัน นะสำหรับใครงงนะว่าของผมมาได้ยังไงนะครับช่องกอริลล่านะ ก็ช่องผมเป็นตอนแรกเป็นดากอนเลสนะผมเปลี่ยนจากดากอนเลสมาเป็นกอริลล่าแทนนะผม รู้สึกว่าพวกสีม่วงโทนม่วงๆกอริลล่านี่มันสวยกว่า ลิตเตอรี่ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับตาหนึ่ง อ๋อโอเคครับ โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้